สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเบิ่งไอเดียอาหารง่ายง่ายเนาะจ้า เราสิเฮ็ดประมาณน่ะแซนด์วิชไข่ แซนด์วิชไข่ ก็มีขนมปังเนาะ กินไปใกล้สิหมดแล้วค่ะ ยังอยู่น้อยหนึ่ง เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ด แล้วก็นม นมแล้วแต่ไผสิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้ค่ะ ไข่ไก่สองหน่วย เริ่มที่ไข่ไก่เนาะค่ะ ไข่ไก่สองหน่วย ปรุงนี่แล้วแต่ไผสิปรุงเด้อค่ะ โดยส่วนตัวนี่ใส่แค่เกลือกับพริกไทยก็พอ พริกไทยป่นเหยาะลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เกลือค่ะ นิดหน่อย ปลายช้อน แล้วก็นมสดเด้อค่ะ แค่นี้ จักหน่อย นิดนึง นิดนึง นมนี่ไผสิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ค่ะ ค่ะ ไข่เหลืองไข่แดงเข้ากันแค่นั้นก็พอแล้ว ปะ ไปที่กระทะกันเลยจ้ะ ผู้ใดมีเนยก็ใส่เนยเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มีเนย ก็ใส่น้ำมัน ทาน้ำมัน น้ำมันนี่แค่ทากระทะเฉยๆนะคะ บ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องใส่หลาย เราเป็นสายเฮลที เมื่อกระทะเราร้อนสักประมาณหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไป ไฟเบาเด้อค่ะ ไฟเบา เดี๋ยวไข่สิสุกก่อน แล้วก็ขนมปังลงไปหน้าหนึ่ง แล้วก็หน้าสอง ต้วยไข่หน้าหนึ่ง แล้วก็หน้าสอง นี่ นี่ เบิ่งให้ทั่ว ขอบไข่ให้เคลียร์ขึ้นมาทั้งบน เราต้องกลับไข่ก่อนนะคะ ตึง นี่ กลับมาแล้วแบบนี้ แล้วกะ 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 แล้วกะพับ พับขึ้นมา นี่ เห็นขนมปังบ่ ถ้ามีชีสนี่เนาะ โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อย กินเนาะ ผู้ใดสิกินกับซอสพริก ซอสบักเขือเทศก็แล้วแต่ เดี๋ยวขอซิมเบิ่งก่อนเป็นแนวใด นี่ บ่ต้องซอสบ่ต้องแซดยากเลยค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคสุดสุดแล้ว มันมีความนุ่มจากที่เราใส่นมนำเด้อค่ะ ไข่นี่สิมีความนุ่ม อืม ดีดีดีเลิศเลิศค่ะ แค่นี้ล่ะ แค่นี้ก็แบบไผสิกินเป็นมื้อเช้าหรือว่ามื้อแลงก็แล้วแต่ได้คือกันหมดค่ะ แบบว่าเรากินเน้นสบายท้องเนาะ บ่เฮ็ดให้ท้องหนักเกินไปเนาะค่ะ อืม